يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله <clears throat> نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. أما بعد ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธา ที่ได้มาร่วมละหมาดวันศุกร์ทุกๆท่านนะครับ หลักการอิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนผู้ศรัทธาทั้งหลาย ให้ระวัง ที่จะโดนดุนยานี่หลอกลวง ให้ระวัง ที่ดุนยานี่จะดึงชีวิตของเราเนี่ยกลายเป็นทาสของมัน เป็นเรื่องที่ เราท่านทั้งหลายเห็นในสังคมของเราอย่างดาษดื่นไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ที่ไหนก็ตามแต่ คนจำนวนมาก ไม่ฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ แม้ว่าจะอยู่ในสังคมของมุสลิมก็ตามแต่โดนดุนยาเล่นงานโดนดุนยาดึงตัวเราเนี่ยเข้าไปเป็นทาสรับใช้ของมัน เดี๋ยวจะได้กล่าวตัวอย่างให้ทุกคนได้รับทราบแล้วก็ได้เกิดความเข้าใจแม้กระทั่งซอฮาบะห์บางคนเนี่ยโดนดุนยาเล่นงาน แม้กระทั่งผู้รู้ ที่เราท่านทั้งหลายเห็นว่าเขาเป็นผู้รู้ที่มีความรู้มีชื่อเสียงในสังคมโดนดุนยาเล่นงาน เป็นสิ่งหนึ่งที่กุรอานได้เตือนเราเอาไว้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เพราะ ในขนาดผู้ที่มีความรู้อย่างมากมายขนาดผู้ที่รู้ บทบัญญัติรู้ฟิกรู้เตาฮีดรู้ศาสนาของอัลลอฮ์อย่างดีเนี่ยยังถูกดุนยาเล่นงานถ้าหากว่ามีไหวพริบไม่ทันกับมัน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้นะครับว่า ยาอายุฮันนาส โอบรรดามนุษยชาติทั้งหลาย อินนะวะดัลลอฮิฮัก แท้จริงสัญญาต่างๆของอัลลอฮ์ คำพูดของอัลลอฮ์พจนาถของอัลลอฮ์นั้นเป็นสิ่งที่สัตย์จริง คำพูดตรงนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่มีอะไรเลยสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้เป็นเท็จไม่มีแม้แต่ข้อเดียว เป็นสิ่งหนึ่งที่โลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศัตรูของอิสลามหรือบุคคลที่ไม่เห็นด้วยกับอิสลามหรือบุคคลที่ไม่มีศาสนากล้าที่จะปฏิเสธความจริงที่อยู่ในอัลกุรอานไม่มีใครเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครกล้าแตะอัลกุรอาน ไม่มีใครที่จะกล้าไปพิสูจน์อัลกุรอาน แล้วก็ได้รู้ถึงความจริงตรงนั้นแล้วจะกล้าปฏิเสธความจริงที่อยู่ในอัลกุรอาน อินนะวะดัลลอฮิฮัก แท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์คำพูดของอัลลอฮ์พจนาถของอัลลอฮ์บัญญัติของอัลลอฮ์นั้นฮักกุลเป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมเป็นความจริง อัลลอฮ์พูดถึงการเจริญของตัวอ่อนในครรภ์ของมารดาว่าเจริญเติบโตยังไง มีปฏิกิริยาอย่างไรในขณะที่น้ำอสุจินะครับเข้าไปปฏิสนธิในมดลูกของสตรีเริ่มต้นอย่างไรทีละขั้นทีละตอน ไม่มีโลกนี้ไม่มีใครกล้าปฏิเสธไปพิสูจน์กันแล้วหลังจากที่ค้นพบกล้องไมโครสโคปได้นำกล้องเนี่ยนะครับสอดเข้าไปทางมดลูกแล้วก็ไปถ่ายทำการเจริญเติบโตของตัวอ่อนในครรภ์ของมารดาเป็นจริงไปดังที่ผู้ที่นำกุรอานมาบอกเราคือมุฮัมมัด ผู้ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้บอกทุกอย่างทุกขั้นตอนที่อยู่ในอัลกุรอานโลกนี้ทั้งโลกไม่มีใครกล้าปฏิเสธ สัญญาของอัลลอฮ์ คำพูดของอัลลอฮ์พจนาถของอัลลอฮ์ กุรอานพูดถึงเรื่อง กำเนิดจักรวาล เป็นอย่างไร กุรอานพูดถึงเรื่องบิ๊กแบงที่มันเป็นจุดระเบิดที่ทำให้เกิดจักรวาลนี้โลกทั้งโลก เอาทฤษฎีที่อยู่ในอัลกุรอานแล้วก็มายืนยันความเป็นจริง กุรอานพูดถึงบัรซัค ที่กั้นระหว่างน้ำสองชนิด น้ำชนิดหนึ่งมีความเค็มความเข้มข้นอย่างหนึ่งอีกชนิดหนึ่งอีกทะเลหนึ่งมีอุณหภูมิมีความเค็มมีความเข้มข้นอีกอย่างหนึ่งมาบรรจบกันแล้วมันไม่ปนกัน มีบัรซัค ท่านนบีไม่เคยเดินเรือทะเลพี่น้อง ท่านนบีไม่เคยเป็นนักธรณีวิทยาแต่ท่านพูดตรงนี้แล้วโลกทั้งโลกหลังจากที่เจริญก้าวหน้ากว่าจะค้นพบว่าน้ำสองทะเลมาบรรจบกันแล้วมันไม่ปนกันเนี่ยใช้เวลาเป็นร้อยปี อินนะวะอัดัลลอฮิฮัก สัญญาของอัลลอฮ์คำพูดของอัลลอฮ์พจนาถของอัลลอฮ์กุรอานของอัลลอฮ์เป็นฮักกุลเป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงไม่มีใครในโลกนี้กล้าปฏิเสธเลยแม้ความจริงเพียงอย่างเดียวในอัลกุรอาน แต่เพียงแต่ว่าคนเหล่านั้นไม่รู้เท่านั้นแหละ หลังจากได้เรียนรู้ความจริงที่อยู่ในอัลกุรอานแล้วจำเป็นที่เขาจะต้องศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์คนเหล่านั้นไม่รู้ตรงนี้เท่านั้นแหละ ที่เหลือไม่มีใครกล้าที่จะปฏิเสธความจริงที่มันอยู่ในอัลกุรอานอัลลอฮฺอักบัร เรื่องนี้อินชาอัลลอฮ์คงจะได้นำเอาคุตบะห์มาพูดคุยกับพี่น้อง สิ่งที่ต้องการพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้เนี่ย ฟะลาตะกุรรันนะกุมุลฮายาตุดดุนยา อย่าได้ให้ดุนยาเนี่ย เป็นสิ่งที่หลอกลวงพวกเจ้า แล้วพวกเจ้าก็ตกไปอยู่ในการหลอกลวงของมันและในที่สุดกลายไปเป็นทาสมันและในที่สุดมันไม่ได้ทิ้งอะไรไว้เลยให้แก่เราในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่เราในโลกอาคิเราะห์ คนในโลกดุนยาเนี่ยโดนดุนยาหลอกเยอะ แม้กระทั่งพระบางท่านเนี่ยเขายังพูดเลย ทำให้อะไรนะเขาเรียกว่า พยายามที่จะทำงานกอบโกยกอบโกยกอบโกยจนกระทั่ง ชีวิต นะครับสุขสม นะครับชีวิตเนี่ยเกิดความสุขสมแต่สุขภาพเนี่ยมันขืนขม ไม่ได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีทุ่มเททำงานทางดุนยาอย่างหนักในที่สุดได้สตังค์มาก้อนหนึ่ง ก้อนโตละ10 ล้าน20 ล้านในที่สุด สุขภาพร่างกายมันเสื่อมโทรมอันเนื่องมาจากขนขวายดุนยาอย่างบ้าคลั่งและในที่สุดก็ต้องหอบสตังค์แต่ละเดือนเอาไปให้หมอ ใจบุญเอาไปประเคนให้หมอประเคนให้หมอจนกระทั่งชีวิตถึงจุดสุดท้ายคือความตายมาถึงสตังค์ไปก็หมดไปกับโรงพยาบาลสุขภาพก็เสื่อมโทรมและในที่สุดไม่มีอะไรเลยชีวิตไม่ได้มีความดีอะไรเลยหลงเหลืออยู่ในชีวิตซึ่งหลังจากตายไปแล้วผู้ศรัทธาทั้งหลายต้องเข้าใจนะสิ่งที่จะตามเราไปเนี่ยไม่ใช่โฉนดที่ดิน สิ่งที่จะตามเราเนี่ยไม่ใช่รถเฟอร์รารี่สิ่งที่จะตามเราไปไม่ได้รถเบนซ์ไม่ได้ทรัพย์สมบัติของเราอามันซอแลอย่างเดียว แล้วทุ่มเททำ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  จนกระทั่งคนบางคนเนี่ยพี่น้องครับผมเองในขณะที่ป๋าผมป่วย ได้เห็นสัจธรรมอยู่ข้อหนึ่งอัลลอฮ์คนบางคนดุนยาเป็นโลกที่จับเขาไปเป็นทาสมันแล้วในที่สุดเขาก็ชอกช้ำอย่างที่สุดฟังทางนี้พี่น้อง ในขณะที่ป๋าผมป่วยเนี่ยดูที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เอาป้ายมาแขวนเอาไว้ ที่หัวเตียงเนี่ย งดอาหาร งดอาหาร เราก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปเยี่ยม อีกเตียงหนึ่งเป็นห้องพิเศษรวมเนี่ยอีกเตียงหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะก็เป็นคนจีน เขียนเหมือนกันงดอาหารไปแขวนเอาไว้ที่หัวเตียง เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอผ่านไปหลายๆวันก็มีโอกาสได้นั่งคุยกับอีกเตียงข้างๆเราก็ชอบคุยอยู่แล้วพอคุยกับเขาไปคุยกับเขาไปเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจมาก เตียเขาเนี่ย อาการล่อแร่อย่างนี้นะพี่น้องเนี่ยทะเลาะกันหมดเลยเพราะเตียมีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านโอ้โห มีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านพี่น้องฟังให้ดีนะ ผมไม่ต้องเล่ารายละเอียดตรงนั้นนะไอ้มีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านแขวนป้ายเหมือนกันกับป๋าผมว่างดอาหาร แล้วงดอาหารเนี่ยกินอะไรพี่น้อง กินน้ำข้าว ข้นก็ไม่ได้น้ำข้าวจางๆใส่น้ำปลาก็ไม่ได้ใส่ซอสก็ไม่ได้ ผมสงสารป๋ามากนะ ในขณะที่อยู่โรงพยาบาล10 กว่าวันเนี่ยหมอเอาป้ายนี้มาแขวนพับกินแต่น้ำข้าว พี่น้อง ดูสิดุนยาเล่นงานคนคนหนึ่ง ที่มีเป็นร้อยล้านความจริงคนนะอุตส่าห์กอบโกยหาเงินมาเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยพอบั้นปลายของชีวิตเนี่ยมันน่าจะใช้ทรัพย์สินอย่างสุขสำราญมันน่าจะกินอาหารมื้อละ180,000มันน่าจะกินโอเลี้ยงแก้วละ50,000มันน่าจะกินแบบให้มันคุ้มค่าไปเลยสมกับความเหนื่อยที่ตนเองได้ไปหาทรัพย์สินมา โกยมากองเอาไว้อย่างบ้าคลั่งแต่ในที่สุดพี่น้อง เงินเป็นร้อยล้านกินได้แต่น้ำข้าว อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน น้ำข้าวเนี่ย ก่อนๆนี่เราก็รู้นะเขามีการหุงข้าวแล้วก็ซาวเอาอะไรนะ เอาน้ำข้าวออกจากข้าวเนี่ยข้าวที่ต้องดงไม่ได้หุงเหมือนแบบนี้ น้ำข้าวเหล่านั้นก็ให้หมากิน รวยเป็นร้อยล้านพี่น้องลองคิดดูนะกินอาหารระดับเดียวกับหมาอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเนี่ย ดุนยามันหลอกลวงไง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นไม่นานตายก่อนป๋าผมเงินเป็นร้อยล้านทำอะไรผมนั่งคิดอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้เราเห็นเลยตัวอย่างเป็นเตียงข้างป๋าผม เป็นตัวอย่างอย่างชัดเจนแล้วคนที่โดนดุนยาเล่นงานคนที่โดนดุนยาดึงตัวเข้าไปแล้วก็ไปเป็นทาสมันในที่สุดความดีงามต่างๆไม่เหลือเลย นี่ถ้าเกิดคนนี้เป็นมุสลิมนะชอกช้ำที่สุด ขนขวายอย่างบ้าคลั่งดอกเบี้ยไม่เบี้ยฉันไม่สน นะครับดอกเบี้ยฉันก็จะเอาซะกาตไม่จ่ายดอกเบี้ยเอามาถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งหนักเลยพี่น้องครับความดีไม่เหลือทรัพย์สินก็กองอยู่ในดุนยาเอาไปไม่ได้แถมสิ่งที่ติดตัวไปนะคือบาปคือบาปคือบาปติดตัวไป อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกอย่างนี้นะครับว่า เป็นหะดีษกุดซี หะดีษกุดซีเนี่ยหมายความว่าหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากอัลลอฮ์โดยตรงโดยคำพูดตรงนั้นเนี่ยเป็นการกลั่นกรองภาษาออกมาจากคำพูดของท่านนบีไม่ถึงขั้นอัลกุรอาน หะดีษกุดซี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่ายับนะอาดัม ยับนะอาดัมโอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย ตะฟัรรักลิอิบาดะตีอัมละกอลบะกะกินันวัมละยะดัยกะริซกอน โอ้ลูกหลานของอาดัม ชีวิตของสูเจ้าเนี่ยนะอยู่ในดุนยาเนี่ยจงจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉัน ดุนยาเนี่ยเรามาอยู่ในมันเนี่ยเรามันเป็นสถานที่แห่งการหลอกลวงแล้วมันหลอกหมดนะ สังเกตไหมแต่ก่อนเนี่ย ไอเราได้ข่าวนะไอแตงโมเวลาผ่ามาแล้วพับแดงแจ๋เลยเนี่ย ข่าวออกมาเลยต่างประเทศวิเคราะห์กันมาเลยตนาบอกว่าอย่าไปกินนะของมันฉีดสี ใช่ไหมของมันฉีดสีอย่าไปกิน ถ้าหวานเจี๊ยบนะมันฉีดน้ำตาลเข้าไปนะครับน้ำตาลนี่เป็นอันตรายอย่างมากอย่าไปกินพอมาวิเคราะห์กันตอนหลังก็แพทย์ไทยออกมาวินิจฉัยกันเรียบร้อยแล้ว ต่างประเทศเนี่ยออกข้อมูลในการโกหกปิ้นปล้อนพอเอาแตงโมมาแล้วเนี่ยประเภทขาวๆเนี่ยนะฉีดสีเข้าไปเนี่ยไม่เกินวันมันเน่า ไอ้ประเภทไม่หวานไม่หวานฉีดน้ำตาลเข้าไปแป๊บเดียวมันเน่า การออกข่าวตรงนี้เพื่อที่จะให้แอปเปิลสาลี่ลูกกีวีต่างๆต่างประเทศมันเข้ามาในเมืองไทยแล้วมันขายดีอย่างเทน้ำเทท่าแตงโมเป็นยังไงล่ะไม่มีเหลือตลาดไม่ต้องการไร้ค่า นี่คือความสกปรกของอเมริกาความสกปรกของต่างตะวันตกในการที่จะเข้ามาตีตลาดเรื่องแตงโมเรื่องสับปะรดในเมืองไทย หลอก ดุนยานี่ถ้าเกิดเราไม่วิเคราะห์ให้ดีไม่ วินิจฉัยให้ดีแล้วโดนหลอก นะครับแม้กระทั่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอก แม่เนี่ยต้องให้นมเท่าไหร่นะ2 ปีวะฟิซอลูฮูฟีอามัย กุรอานระบุไว้ชัดเจนเลยแม่เนี่ยต้องให้นมบุตรถึง2 ปี แรกๆออกมานี่หลอก หลอกลวงจริงๆเลยแล้วก็บอกว่าแม่เนี่ยให้นมลูกเนี่ย3 เดือนเนี่ยไม่มีวิตามินแล้วไม่มีเกลือแร่แล้วไม่มีธาตุอาหารเรียบร้อยแล้วถ้าให้ลูกกินนะลูกจะเป็นผู้ที่ขาดสารอาหารต้องอัดนมกระป๋องต้องอัดอาหารเสริมเข้าไป แต่ในที่สุดตอนนี้ออกมาอย่างชัดเจนแล้ว โรงพยาบาลต่างๆออกมาอย่างชัดเจนเลยพี่น้องครับว่านมแม่ถึงแม้ว่าจะมีให้ลูกกินเกิน2 ปีก็ยังมีวิตามินยังมีเกลือแร่ยังมีความอบอุ่นอุณหภูมิที่เหมาะสมกับคนที่เป็นลูก เห็นไหมในที่สุดกลับมาหาอัลกุรอานหมดเลย ดุนยาถ้าเราไม่อยู่กับอัลกุรอานไม่อยู่กับหะดีษโดนหลอก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าโอ้ลูกหลานของอาดัม อย่านะสู่เจ้าอย่า นะครับอย่าหันหลังให้ฉันจงอะไรต่อฟัรรักลิอิบาดะตีจงเป็นผู้ที่จัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉัน ถ้าทำอย่างนี้นะไม่ต้องเอาเวลาทั้งหมดจัดสรร ถ้าจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันแล้ว อัมละกอลบะกะกีนันฉันจะทำให้หัวใจของเจ้าเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความร่ำรวย หัวใจพอเพียงรู้จักพอในสิ่งที่ตนเองได้รับ คนเราเนี่ยพี่น้องถ้าจะมีสัก100 ล้านนะถ้าใจมันยังกระหายใจมันยังละโมบใจมันยังไม่พอเพียงแล้วเราก็ทรมานไปตลอดชีวิตแม้ว่าจะมีพันล้านเอาทรมานไปตลอดชีวิตไม่มีความสบาย อัลลอฮ์ให้ริสกีเนี่ยความพอใจในสิ่งที่เราได้รับเป็นริสกีที่อย่างยิ่งใหญ่มาก คุณจะรวยไปทำไมภาษาวัยรุ่นบอกรวยไปทำแก้วอะไรรวยแล้วหลังจากตายแล้วกองเอาไว้ทั้งหมดเอาไปไม่ได้เลยที่จะเอาไปได้คืออามันซอและการงานที่ดีๆละหมาดเอาไปได้เพราะนั้นอย่าไปหลงนะดุนยาเนี่ยจงหาเวลาจงจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันแล้วฉันจะทำให้หัวใจของเจ้าเนี่ยเต็มเปี่ยม ถูกบรรจุเต็มไปด้วยความรู้สึกพอ รู้จักพอในสิ่งที่ตนเองได้รับเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่มาก ไม่เพียงแค่นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมาบอกต่อไปอีกนะครับว่าวัมละยะไดกะริสกอน หัวใจเนี่ยอัลลอฮ์ให้เกิดความพอรู้จักพอในสิ่งที่ได้รับแล้วทำให้มือทั้งสองจ้างของสู่เจ้าเนี่ยมือทั้งสองข้างของสู่เจ้าเนี่ยไปขนขวายอะไรแล้วหลังจากที่มีเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันมือของเจ้าที่ไปขนขวายอัลลอฮ์จะให้ริสกีเต็มเปี่ยม อัลฮัมดุลิลลาห์ริสกีจะมาอย่างต่อเนื่องผนวกกับหัวใจของเรารู้สึกพออัลลอฮ์มีความสุขอย่างที่สุด พี่น้องรู้ไหมในอังกฤษเนี่ยเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย พออ่านดูแล้วเนี่ยเป็นภาษาอาหรับก็เขียนออกมาแล้วก็มาอ่านแล้วก็มีวิดีโอแต่วิดีโอถูกลบไปแล้ว พี่น้องครับ น่าเศร้าใจมากมหาเศรษฐีคนหนึ่งดูนะอัลลอฮ์ให้เขามีพันกว่าล้าน ดอลลาร์นะครับ พันกว่าล้านเปิดบริษัทนั้นเปิดบริษัทนี้ลูกๆหลานๆมีบริษัทบริหารทั้งหมดเลยแต่อัลลอฮ์ลงโทษคนคนนี้เพื่อที่จะให้ชาวโลกได้รู้ว่าทรัพย์สินเหล่านั้นไม่ได้ดลบันดาลความสุขอะไรให้แก่ชีวิตเลย อัลลอฮ์ให้นอนไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะ เป็นโรคเครียดมาพอนอนหลับปั๊บเนี่ยสมองมันคิด สมองคิดว่าจะขยายบริษัทยังไงไอ้ตรงนี้จะบริหารยังไงจะหาคนงานมาเพิ่มยังไงจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ยังไงจะทำยังไงขยายตลาดยังไงมันคิดคิดคิดจนกระทั่งแป๊บเดียวนอนขึ้นไปประมาณชั่วโมงต้องตื่นแล้วต้องคิดมานั่งเขียนเขียนเขียนไอ้สิ่งที่คิดตอนนอน หลังจากนั้นไม่เอาแล้วคนคนนี้ไม่เอาพี่น้อง ให้ลูกให้หลานให้ต่างๆทั้งหมดเครือญาติต่างๆมาแบ่งกันบริหารทรัพย์สินต่างๆเสร็จแล้วคนคนนี้ ฟังให้ดีนะพี่น้องดุนยาหลอกแบบนี้นะคนคนนี้รวยมหาศาลมีบริษัทต่างๆมีโรงงานต่างๆอย่างมากมาย เรียกลูกๆมาประชุมเรียกเครือญาติต่างๆมาประชุมหมดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วขอ พ่อเนี่ยขอมีความสุขด้วยการตาย พ่อขอมีความสุขด้วยการตายซดยาพิษต่อหน้าเครือญาติทั้งหมดเลยตาย ขอมีความสุขด้วยการตายเขาคิดว่าตายไปแล้วมันน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ ดุนยาหลอก โดนดุนยาเล่นงานเป็นทาสของดุนยาจนกระทั่งยิ่งมากเท่าไรยิ่งมากเท่าไรนบีบอกว่าถ้าอัลลอฮ์ไม่ทำให้จิตใจของรู้จักพอนี่นะคนคนนี้จะบ้าคลั่งอย่างเดียวเลย หะดีษนบีบอกเอาไว้ ลากานะลิอิบนิอาดัมวาดียันมินซะฮะบินละอะฮับบะอัยยะกูนะละฮูวาดียะ ซานียะ แม้ว่ามนุษย์เนี่ยจะมีหุบเขาหนึ่งที่มาจากทองคำโอ้โหมีทองคำเป็นภูเขา ละฮับบะอัยยะกูนะละฮูซานียะเขาก็กระหายอีกอยากที่จะมีหุบเขาที่สองที่มาจากทองคำมีหุบเขาที่สองแล้วกระหายอีกอยากจะมีหุบเขาที่สามที่มาจากทองคำคนเหล่านี้หัวใจของเขาโดนอาซาบของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่ให้ใจรู้จักพอในเมื่อใจมันไม่พอทำยังไงต่อนบีสอนต่อไปอีกว่ายับนะอาดัมอัลลอฮ์ตรัสว่าโอ้ลูกหลานของอาดัมลาตุบาอิดมินนีอย่าห่างจากฉันนะอย่าหันหลังให้ศาสนาของฉันอย่าทำมาเมินเฉยต่อบัญญัติของฉันนะอัมละกอลบะกะฟักรอนฉันจะทำให้หัวใจของเจ้าเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระหาย ความละโมบโลภมาก และในที่สุดก็บ้าคลั่งกับดุนยาอย่างเดียวและไม่สนเลยทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยจะได้มาจากดอกเบี้ยการพนันค้าเหล้าค้ายาเสพติดขูดรีดคนยากคนจนยังไงไม่สนใจเลย ถ้าหัวใจมันไม่พอเนี่ยพี่น้อง ถ้าหากว่าห่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องหัวใจเราจะไม่เกิดความพอใจกับสิ่งที่เราได้รับ และอัลลอฮ์ก็ตรัสต่อ นบีบอกว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวต่อไปอีกว่าวัมละยะไดกะชุกลันในเมื่อหัวใจมันไม่พอมือทั้งสองข้างของเขาอัลลอฮ์จะยัดเยียดงานทางดุนยาให้เต็มเปี่ยม จนกระทั่งชีวิตไม่มีโอกาสเลยที่จะหันมาทำความดี นี่คือคนที่เป็นทาสของดุนยา สังเกตง่ายๆก่อนที่จะจบคุตบะห์ในวันนี้พี่น้อง คนที่มันมีอะไรนะมีอาการของการถูกดุนยาเล่นงานเนี่ยมันมีอาการอย่างนี้ อาการของมันอุลามะบอกเอาไว้ ให้ทุกคนได้ไปศึกษาดูในหัวใจของเรามีอาการของการถูกดุนยาเล่นงานหรือเปล่า อาการของมันเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าขนขวายงานทางดุนยาแล้ว ขี้เกียจละหมาด รู้สึกละหมาดแล้วไม่ได้มีความสุขเลยรู้สึกว่าทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์แล้วไม่มีความสุขเลยหรือบางทีมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งสัก 300,000 400,000 มันถึงพิกัดต้องจ่ายซะกาตพอถึงปีมาจะจ่ายซะกาตปั๊บรู้สึกเอาอีกแล้วปีที่แล้วเพิ่งจ่ายไปเอง ปีนี้มาอีกแล้วเดี๋ยวปีต่อไปมาอีกแล้วรู้สึกนายแหนงกับการจะจ่ายซะกาตคนคนนี้กำลังมีอาการของคนที่ถูกดุนยาเล่นงาน เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านครับดุนยาเป็นสถานที่ที่เราจะต้องทิ้งมันไปทั้งหมด จากมันไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลยสิ่งที่เราจะออกจากดุนยาแล้วสามารถที่จะเอาติดตัวของเราไปได้ไปอย่างเต็มภาคภูมินั่นก็คืออามันซอและห์ ทำอะไรเลยในดุนยาเนี่ยพี่น้องครับเรามีงานทำในงานมีการละหมาดอัลฮัมดุลิลลาห์เรามีงานทำได้เงินเดือนมาแล้วสัก100 200ให้เงินเนี่ยมันได้ญิฮาดด้วยไม่ใช่ร่างกายญิฮาดอย่างเดียวเพราะตอนนี้ในเมืองไทยยังไม่มีในเรื่องญิฮาดที่จะต่อสู้กับศัตรูยังไม่มีบาดนี้เมืองนี้ยังเปิดโอกาสให้เรานับถือศาสนาตามความพอใจของประชากรที่อยู่ในประเทศนี้อัลฮัมดุลิลลาห์เรายังไม่ถูกกีดกัน แต่ญิฮาดที่เราทิ้งไม่ได้คือญิฮาดวะญาฮิดูบิอัมวาลิกุม สุเจ้าทั้งหลายจงต่อสู้ด้วยทรัพย์สินของสุเจ้า เงินเดือนของเราได้ญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์บ้างหรือเปล่า ถ้ารู้สึกเสียดายสัก100 200บริจาคไม่ได้เอาออกไม่ได้เลยเรากำลังมีอาการของการถูกดุนยาเล่นงานเรากำลังจะถูกดุนยาดึงเข้าไปเป็นทาสของมันเพราะระวังให้ดีนะทุกภารกิจที่ทำให้เราเนี่ยนายแหนงจากการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั่นคืออาการของบุคคลที่กำลังถูกดุนยาเล่นงานอะกูลุกอลีฮาดาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ودمر على أعدائك أعداء الدين. واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم فاذكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.